5 ข้อที่คนขับรถเกียร์ออโต้ห้ามทำเด็ดขาดถ้าไม่อยากเกียร์พัง ข้อที่ 1 กระแทกคันเร่งทันทีขณะแซงรถ เราต้องดูจังหวะของรถก่อน ไม่อย่างนั้นจะทำให้เครื่องและเกียร์พังได้และที่สำคัญทำให้เปลืองน้ำมันค่ะ ข้อที่ 2 การจอดนิ่งแล้วใส่เกียร์ N แล้วเรากระแทกคันเร่ง แล้วเปลี่ยนมา D ทันทีทำให้เกียร์เกิดการชำรุดได้ ข้อที่ 3 เวลาลงเขาแล้วใส่เกียร์ N แล้วเราแตะเบรกจะทำให้เราเสียการควบคุม และถ้าเกิดเวลาฉุกเฉิน ถ้าเราจะเปลี่ยนมาใส่เกียร์ต่ำจะทำให้เกียร์เกิดการชำรุดได้ ข้อที่ 4 การเข้าเกียร์ P ขณะติดไฟแดง ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุจะทำให้เกียร์เราชำรุดได้ ให้เราใส่เกียร์ N แล้วแตะเบรกจะทำให้เกียร์เราไม่เกิดการชำรุด ข้อที่ 5 ถ้าใครจอดรถไม่นิ่งแล้วเปลี่ยนเกียร์จะทำให้เกียร์พังได้ แต่ถ้าเราอยากถนอมเกียร์ให้เราจอดรถให้นิ่งก่อน แล้วเราค่อยเปลี่ยนเกียร์เพื่อให้เกียร์ไม่พังได้ถนอมเกียร์ด้วย และที่ฝ้ายกล่าวข้างต้นมา 5 ข้อนี้มันไม่ได้ส่งผลให้เกียร์พังเลยโดยทันที แต่จะมีผลระยะยาวกับเกียร์ของเรา ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝ้ายทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ